สวัสดีครับผมบูโรเกตซาวนะครับวันนี้เจออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีพิเศษนิดหนึ่งลูกค้านำรถ Honda City ปี 2012 มาให้เราจัดช่วงเสียง ตอนนี้อยู่ในระหว่างการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยว่ามีอะไรบ้างเชิญเลยครับ ลูกค้าได้เลือก Head Unit เป็นของยี่ห้อแบรนด์ Kenwood นะครับผมจาก Kenwood เนี่ยถัดมาเนี่ยมาเข้า Power Amp เป็น DSP Amp ของ Prism นะครับเป็น Prism MS รุ่น 8.6 DSP นะครับมีภาคขยาย 35 วัตต์นะครับแล้วก็ลูกเล่นของเขาเนี่ยมีตั้งแต่เล่น USB ได้เล่นบลูทูธได้ด้วยนะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยการันตีแน่นอน เก่งเกินตัวครับผม แล้วก็ถัดมานะครับลำโพงเนี่ยรุ่นนี้เป็นคู่หน้า ตำแหน่งลำโพงติดตั้งเนี่ยใส่ช่องเดิมเลยนะครับ 6 นิ้ว tweeter เนี่ยจะมีการหล่อเสา A ขึ้นรูปเสา A นะครับแล้วก็มีไฟแสงสีนิดนึง ส่วนลำโพงหลังเนี่ยก็จะใช้ลำโพงขนาดเท่ากัน 6 นิ้ว แต่เป็นรุ่นเล็กลงนะครับ ก็คือตำแหน่งลำโพงในช่องเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ tweeter เนี่ยแยกชิ้นเนี่ยเราได้มีการเจาะแผงประตู ส่วนซับวูเฟอร์เนี่ยเราจะใช้ซับวูเฟอร์ Active ที่ติดตั้งในหลุมยางอะไหล่นะครับ เป็นซับวูเฟอร์รุ่น SQ102 DSP ซับวูเฟอร์ที่ติดตั้งในหลุมยางอะไหล่และเป็นซับวูเฟอร์มหัศจรรย์อีกดอกหนึ่งนะครับที่บูแนะนำงานติดตั้งของ Power Amp เนี่ยเราก็มีการดีไซน์ไว้ใต้เบาะคนนั่งฝั่งซ้าย เพราะว่า Power Amp ตัวเล็กวางใต้เบาะได้นะครับงานติดตั้งชุดนี้นะครับในรถรุ่นนี้เนี่ยเราจะมีการ damp แผงประตูทั้ง 4 บาน ที่ตำแหน่งติดตั้งลำโพงด้วย และในหลุมยางอะไหล่เราก็คำนึงถึงเรื่องของเสียงเช่นกัน แล้วก็เราได้มีการ damp พื้นเพื่อให้ไม่มีการสั่นคลอนของพื้นยางอะไหล่ที่อยู่ในหลุมยางอะไหล่ด้วยครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับสนใจติดเครื่องเสียงนะครับสามารถเข้ามาสอบถามเราได้นะครับที่ร้าน Rocket Sound ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาปากซอยเสือใหญ่ หรือจะโทรเข้ามาก่อนก็ได้ สอบถามที่เบอร์ 02 792 9999 นะครับ หรือติดต่อทาง Facebook YouTube แล้วก็ Line แอดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กด Subscribe และกดหัวใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม